สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ Kru Kwan จะมาสอนวิธีการสร้างงานประติมากรรมนูนต่ำจากกระดาษลัง โดย Kru Kwan จะมีขั้นตอนการทำให้นักเรียนลองทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวลองไปดูกันเลย อุปกรณ์สำหรับการทำงานในวันนี้ก็คือ หนึ่ง กระดาษลังขนาด เอ สี่ สอง คัตเตอร์ โดยคัตเตอร์ในลักษณะแบบนี้จะเป็นคัตเตอร์ที่ใช้ได้ง่ายที่สุดค่ะ และอันที่สามก็คืออุปกรณ์สำหรับการเขียนหรือร่างภาพนั่นเอง อันดับแรกครูจะให้นักเรียนนำเอากระดาษลังขนาด เอ สี่ ขึ้นมา เพื่อทำการแบ่งพื้นที่ในการทำงานออกเป็นสองส่วน โดยการใช้อุปกรณ์ โดยการใช้ไม้บรรทัดวัด แบ่งครึ่ง และนำเอาปากกาหรือเมจิกที่เตรียมมาขีดเส้นแบ่งครึ่งในการทำงานค่ะ สอง ในการสร้างงานประติมากรรมนูนต่ำให้เกิดความลึกนั้น สามารถแบ่งความลึกได้สามระยะค่ะ โดยวิธีการทำของครูนั้นจะให้นักเรียนทดลองทำทั้งสามระยะค่ะ หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนบริเวณด้านบนของกระดาษลัง สามหัวข้อ โดยครูจะแบ่งออกเป็นระดับที่หนึ่งถึงระดับที่สามดังนี้ค่ะ สอง ให้นักเรียนวาดวงกลมใต้ข้อความสามรูป โดยใช้การวาดแบบฟรีแฮนด์ได้เลยค่ะ สาม วิธีการนี้จะเป็นการกรีดกระดาษลังทั้งหมดสามระยะค่ะ โดยการนำคัตเตอร์กรีดลงไปตามรอยวงกลมได้เลยค่ะ ชั้นแรกเราจะทำการกดไปไม่เยอะมากค่ะ แค่พอให้กระดาษด้านหน้าของกล่องลังนั้นฉีกออก โดยเราจะต้องทำการกรีดให้รอยคัตเตอร์แรกและสุดท้ายมาบรรจบกันเสมอ เพื่อที่จะทำการดึงกระดาษลังด้านหน้าออกค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ให้นักเรียนนำปลายคัตเตอร์สะกิดบริเวณที่เรากรีดออก เมื่อกระดาษลังเปิดออกแล้ว นักเรียนสามารถใช้มือทำการดึงออกได้เลยค่ะ โดยชั้นแรกนี้เราจะเห็นกระดาษรูปฟูกอยู่ทางด้านในค่ะ ใครฉีกแล้วกระดาษเกินออกไปรอบวงกลม แสดงว่านักเรียนทำการกรีดวงกลมไม่ทั่วถึง ดังนั้นสังเกตและกรีดให้ทั่วรูปร่างที่เราต้องการนะคะ ต่อไปวงกลมระดับสอง จะมีการทำคล้ายกับวงกลมอันแรกเลย แต่เราจะทำการกรีดลึกลงไปอีกหนึ่งชั้น โดยการกรีดครั้งนี้เราจะกรีดกระดาษชั้นแรกออก และนำกระดาษรูปฟูกออกไปด้วยค่ะ โดยการกรีดนั้นสามารถกรีดได้สองลักษณะคือ หนึ่ง กรีดออกทีละชั้น กรีดชั้นแรกออกก่อน แล้วค่อยกรีดรูปฟูกออก สอง กรีดทีเดียวสองชั้น สำหรับคนที่กะน้ำหนักมือได้แล้ว ก็กรีดลึกลงไปเลยให้ถึงกระดาษรูปฟูก และก็ดึงออกได้เลยค่ะ เศษกระดาษที่ติดอยู่เด็กๆสามารถใช้ตัวคัตเตอร์นั้นค่อยๆขูดออกทีละนิดเพื่อให้มีความเรียบร้อยก็ได้นะคะ ต่อไประดับที่สาม ระดับนี้จะแล้วแต่กระดาษลังที่เราเลือกมา กระดาษลังที่มีลูกฟูก หนึ่งถึงสอง ชั้น จะทำได้สองระดับอย่างมาก แต่ถ้ากระดาษลังที่มีลูกฟูกหนา จะสามารถทำความลึกได้ถึงสามระดับเลยค่ะ โดยการกรีดก็จะเหมือนเดิม ค่อยๆกรีดออกทีละชั้น จนถึงชั้นที่สามค่ะ ระดับนี้ต้องค่อยๆทำนะคะ เพราะอาจทำให้กระดาษลังทะลุได้เลยค่ะ ครูคะ และถ้าหนูอยากทำหลายระดับ แต่กระดาษลังลูกฟูกหนูน้อยทำยังไงดีคะ ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เด็กๆสามารถนำเอากระดาษลังมาแปะทับกันเป็นสองชั้น หรือสามชั้นได้เลยค่ะ แต่ต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ ถึงจะกรีดได้ ไม่งั้นงานพังแน่ๆเลย ต่อไปเราจะไปเริ่มทำส่วนที่สองกันนะคะ ส่วนนี้เราจะเริ่มขึ้นรูปร่างกันแล้ว โดยครูจะทำการกำหนดหัวข้อขึ้นมา เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ โดยหัวข้อที่ครูเลือกก็คือภูเขานั่นเองค่ะ โดยภูเขาของครูจะทำการวาดเป็นกรอบรูปสี่เหลี่ยม ด้านในจะวาดรูปเป็นภูเขาทั้งหมดสามระยะค่ะ มีหน้า กลาง และหลัง พร้อมกับพระอาทิตย์ค่ะ เมื่อครูทำการวาดเสร็จแล้ว ครูจะทำการเขียนตัวหนังสือหรือระบายสีลงไป เพื่อแบ่งระยะความลึกตามที่เราต้องการ โดยเรายึดหลักยิ่งไกลจะยิ่งลึกค่ะ การทำงานลักษณะนี้จะทำให้เราสามารถกรีดและทำงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มกรีดตามที่เราเขียนได้เลยค่ะ โดยการกรีดของครู ครูจะเอาภูเขาที่อยู่ด้านหน้าสุดไม่กรีดค่ะ และจะไปกรีดภูเขาลูกที่สองแทน และลูกที่สามครูก็จะทำการกรีดลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ ส่วนที่เป็นท้องฟ้านั้นมีความไกลที่สุด เราจะทำการกรีดลึกลงไปถึงสามระดับทีเดียวค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ การกรีดแบบนี้ระวังบางส่วนจะหายไปนะคะ ตอนนี้เด็กๆคงสังเกตเห็นแล้วว่าพระอาทิตย์ของครูได้หายไปแล้วนะคะ ดังนั้นก่อนจะกรีดให้นักเรียนดูรายละเอียดของงานเราดีๆนะคะ แต่ถ้าเรายังต้องการส่วนที่เรานั้นได้ตัดออกไปหรือกรีดออกไปแล้วนั้น ก็สามารถนำมาแปะกาวติดใหม่ได้ค่ะ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ เวลานักเรียนใช้คัตเตอร์ ให้หันคัตเตอร์ออกจากมือให้มากที่สุดนะคะ อย่าเอามือไปทาบบริเวณที่เราต้องการกรีดเด็ดขาด เพราะอาจทำให้เราเกิดบาดแผลขึ้นมาได้นะคะ เมื่อเราทำงานเสร็จแล้ว เราก็จะทำการเก็บรายละเอียดในส่วนที่มีการยื่นออกมาของตัวของกระดาษลังหรือเศษต่างๆ โดยการขูดหรือกรีดออกให้เรียบร้อยค่ะ งานที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปครูคิดว่ากรอบของเราเนี่ยมันเรียบเกินไปนะคะ ครูก็เลยทำการกรีดกรอบรอบข้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ให้มีความลึกมากขึ้นและดูสวยงามมากขึ้นค่ะ วิธีการนี้เราสามารถใช้แทนการใช้เส้นได้ค่ะ โดยปกติแล้วเวลาเราวาดรูปเราจะใช้การเขียนแทนเส้นใช่ไหมคะ แต่การทำกระดาษแนวนี้เราจะใช้การกรีดเป็นเส้นแทนค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำประติมากรรมนูนต่ำแบบง่ายๆในวันนี้ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้กับรูปแบบอื่นได้อีกมากมายเลยนะคะ เจอกันสำหรับการเรียนในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย